โหคือราคานี้เนี่ยเราบอกเลยว่าตัวนี้เป็นไฮไลท์เลยนะบอกเลยว่าเราไม่เคยจับมือถือ realme ไหนที่รู้สึกประทับใจเท่านี้มาก่อนเลยโหดูความลื่นดิ ดูความลื่นนั้นหลังจากที่เราแกะกล่อง preview ไปนะคะคุณผู้ชมมีความน่าสนใจไม่น้อยเลยสำหรับตัวนี้เพราะว่าเขาเลือกใช้ ซี พี ยู รุ่นใหม่อย่าง MediaTek Helio จี เก้าสิบ ที ซึ่งตัวนี้เนี่ยเป็นตัวที่แรงที่สุดณเวลานี้เลยของ MediaTek ซึ่งชื่อนี้เนี่ยหลายๆคนคุ้นเคยกันเป็นอย่างดีนะวันนี้เราก็เลยจะมาเจาะลึกกันนิดนึงคุณผู้ชมว่าการเล่นเกมของ realme หก นั้นเป็นอย่างไรดีแค่ไหนถ้าทุกคนพร้อมกันแล้ว Intro มา การเล่นเกมนั้นถือว่าเป็นหนึ่งในสิ่งที่สามารถผ่อนคลายเราได้แต่บางคนเล่นแล้วอาจจะเครียดก็ได้นะแต่ว่าเราอย่าไปเครียดเยอะนะเครียดเยอะมันก็ไม่ดีทางด้านของ realme นั้นก็ได้ทำการใส่ตัวของเกม Space มาเช่นเคยและก็ยังมีส่วนของการปรับตั้งค่าเป็นโหมดแข่งขันโหมดสมดุลและโหมดกำลังไฟฟ้าต่ำเหมือนเดิมอยู่ที่คุณนั้นอยากจะเล่นเกมในลักษณะแบบใดวันนี้เราจะพยายามเล่นเกมอื่นๆบ้างคุณผู้ชมเพราะว่าเราเนี่ยก็เล่นเกมเดิมมาเยอะเหมือนกันคราวนี้มาเริ่มจากเกมสบายๆก่อนเริ่มต้นจากตัวหน้าจอที่หลายๆคนอาจจะเป็นห่วงว่าพี่ครับหน้าจอของเขาจะทัชสกรีนดีหรือไม่ซึ่งจากการทดสอบเนี่ยทั้ง realme หก Pro แล้วก็ตัวนี้เนี่ยเราว่าทัชสกรีนก็ถือว่าโอเคมากๆนะดีเลยแหละก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรเกมนี้อาจจะไม่ได้เป็นเกมที่มีกราฟิกอลังการอะไรมากมายแต่ว่าก็ยังใช้การทัชแล้วก็ความรวดเร็วในการแตะอยู่เล็กน้อยนะอันนี้เป็นเกมที่แบบเก่านิดนึงใครที่เคยเล่นเกมนี้ก็คงจะพอทราบดีนะมัน ก็จะมีอายุเล็กน้อย ตึ๊บตึ๊บ อันนี้คือทดสอบทัชสกรีนคุณผู้ชมการใช้นิ้วเนี่ยลากไปเนี่ยโอเคมากๆนะสิ่งหนึ่งที่เราเห็นก็คือว่าตัวเครื่องเนี่ยจอภาพมีความสวยงามนะคุณผู้ชมแล้วก็สีสันเนี่ยค่อนข้างดีเลยถ้าเทียบกันกับ realme หก Pro เนี่ยเราพูดตามตรงเลยนะว่าเราแอบชอบตัวนี้มากกว่าในหลายๆเรื่องเลยซึ่งแปลกมากๆปกติรุ่นที่แพงกว่าจะต้องทำให้คนประทับใจได้มากกว่าใช่ไหมแต่ว่าตัวเราเองเนี่ยกลับมองว่าเอ้ยรุ่นนี้มันทำออกมาได้น่าประทับใจทั้งเรื่องกล้องเรื่องจอภาพอะไรเงี้ยมันดีมากเลยคุณผู้ชมเราจะทิ้วไปนะไปทิ้ว อือฮึ การเอียงเครื่องเล่นเกมแบบนี้เนี่ยก็จะเห็นว่าไม่มีปัญหาอะไรอันนี้คือการทดสอบเรื่องของการเอียงเครื่องแล้วก็การทัชสกรีนนะอันนี้ง่ายๆไม่มีปัญหาอะไรโอเคได้ดูโหลดเกมหนักๆไว้แล้วอย่าง Honkai Impact สาม หรืออะไรก็ตามแต่เรามาพูดถึงเรื่องกันดีกว่านะการเล่นเกมในครั้งนี้เนี่ยของ MediaTek Helio จี เก้าสิบ ที รอบนี้เนี่ยคุณผู้ชมต้องบอกว่าจริงๆแล้วดูแอบเล่นมาหลายๆเกมก่อนหน้านี้แหละคือจากการเล่นมันเนี่ยเรากล้าพูดตรงนี้เลยว่ามันแรงมากเลยคุณผู้ชมคือเป็น ซี พี ยู ที่เร็วมากและดีมากและในขณะเดียวกันเนี่ยเราก็ต้องยอมรับว่า MediaTek สมัยก่อนไม่ได้มีการน่าชื่นชมในเรื่องเกมมากเท่านี้แต่วันนี้เนี่ยรุ่นก่อนหน้านี้อย่างท่านดูเคยจำไม่ผิดก็ จี เจ็ดสิบ ใช่ไหมรุ่นเล่นก็อันนั้นก็น่าประทับใจเหมือนกันส่วนตัวนี้เนี่ย จี เก้าสิบ ที เนี่ยโอเคเลยทีเดียวหลายๆคนที่อาจจะกังวลเรื่องความร้อนนะบอกได้เลยว่านดุดเนี่ยเล่นมาสักพักเครื่องไม่ค่อยร้อนเลยไม่รู้เป็นเพราะว่าตัววัสดุของมันด้วยหรือเปล่าที่มันไม่ค่อยคายความร้อนหรืออะไรแต่ว่าโดยรวมๆเนี่ยเล่นมานานก็ไม่เป็นอะไรก็คือยังไหลลื่นดีแล้วก็ ไม่มีอาการแบบว่าหน่วงอะไรที่จนแบบโอ้ฉันเล่นไม่ได้อะไรเงี้ยยังไม่มีแล้วก็ปรับสุดได้เยอะมากจะเห็นว่า frame rate ต่างๆเนี่ยโหคือราคานี้เนี่ยเราบอกเลยว่าตัวนี้เป็นไฮไลท์เลยนะบอกเลยว่าเราไม่เคยจับมือถือ realme ไหนที่รู้สึกประทับใจเท่านี้มาก่อนเลยในเวลารุ่นอื่นๆเนี่ยเราประทับใจเรื่องกล้องใช่ไหมหรือว่าอะไรก็ตามแต่แต่ว่าตัวนี้เนี่ยไม่ใช่แค่กล้องคุณผู้ชมแต่ยังรวมถึงจอภาพที่ดีแล้วก็ความแรงของเครื่องที่ดีการควบคุมความร้อนก็ดีแล้วกล้องก็ดีด้วยเดี๋ยวตอนรีวิวเนี่ยนะดูว่าตัวนี้จะต้องแบบสร้างความประทับใจให้ดูได้เยอะแน่ๆแต่ว่าที่แน่ๆก็คือเราก็ต้องไปลองใช้ดูก่อนนะนอกจากนั้นนะคะคุณผู้ชมเดี๋ยวเรามาดูกันว่าเวลาเราใช้งานเปลี่ยนชุดเปลี่ยนอะไรเนี่ยคุณผู้ชมดูความ smooth ของมันแล้วเนี่ยคุณจ่ายตังแค่ เจ็ดพันเก้าร้อย แปดพันเก้าร้อย คุณดูโทรศัพท์สมัยนี้ดิมันแบบว่าอลังการขนาดไหนนะคือมันแบบ smooth มากแล้วก็แบบดีมากเลยในราคานี้เนี่ยโอ้โหคือเอาตรงประทับใจมากเลยเนี่ยถึงขนาดต้องหยิบเครื่องมาทำ gaming test ให้คุณผู้ชมเนี่ยได้ดูเลยทีเดียวนะเดี๋ยวเราจะไปเล่น map ที่สองกันแล้วนะคุณผู้ชมเพราะว่าเรายังไม่เคยเล่นมาถึงตรงนี้เลยนะนดุดชอบคุณไรเดนน่าจะชื่อเหมยนะน่าจะเป็นคนจีนเพราะ chapter วันนี้นดุดเหมือนไปตามหาน้องสาวมาดู chapter นี้กันคุณผู้ชมคุณผู้ชมดูให้ดีๆนะว่ามัน smooth ขนาดไหนนี่คือมือถือที่มีราคาแค่ เจ็ดแปดพัน คุณผู้ชมเตะนี่เตะบอทกันเลยอ่ะไม่เคยมาเล่นถึงตรงนี้ก็อาจจะงงๆหน่อยคุณผู้ชมดูสิชึบ คือมัน smooth มากจริงชึบ โหไหลลื่นมากคุณผู้ชมดู สิปากว่านี่ไม่เท่าตาเห็นเลยนะคือแบบมันดีมากอะลุยไหน อืมอืมดูความ smooth นิดนึง ช่วยดูความ smooth หน่อยโหคือแบบตอนนี้ต้องต้องบอกว่าแม้แต่ MediaTek คุณก็ดูถูกไม่ได้แล้วอะทุกคนพัฒนาขึ้นมากคุณผู้ชมไม่ว่าจะเป็น Exynos Kirin MediaTek หรือแม้ทั้งตัวของ Snapdragon เองก็ตามแต่เนี่ยพัฒนาขึ้นมากแต่ถ้าถามว่า Snapdragon ต้องดีกว่าแน่ๆเราบอกเลยว่ามันไม่เสมอไปแล้วตอนนี้คือเราบอกเลยว่าคนอื่นๆเขาก็พัฒนาขึ้นมาแล้วก็ดีขึ้นมากมากเลยเช่นกันดังนั้นอย่าดูถูกมันปี สองพันยี่สิบ แล้วคนเขาก็มีการพัฒนาขึ้นไปเยอะคุณผู้ชมมันไม่ได้อ่อนๆเหมือนเมื่อก่อนอีกต่อไปแล้วโหดูความลื่นดิ คุณดูความลื่นนั้น นี่นี่หลบนิดนึง ต้องหลบต้องหลบจะได้มีท่า โอ้ชึบ นี่ไงนี่ไง ออกมาใส่น้องเหมยเอ้ยด่าฟันจ้าหลบชึบ เรียบร้อยสิคลาสงานนี้จะเหลือเหรอ อือหือตายสิ คือถ้าซื้อเครื่องนี้ไปแล้วบอกว่าไม่ลื่นนะน่าดูว่า คุณคาดหวังเยอะไปมากอ่ะคือนี่มันลื่นแบบโอ้โห ดูเองดูเอา เองนะจ๊ะ อือหือ สุดๆไปเลย อ่าเราเจอฟู่หัว เรียบร้อยคุณผู้ชม จบด่านแรกไปง่ายๆลื่นมากมากเลยคุณผู้ชมส่วนความร้อนเนี่ยเมื่อเราเล่นเกมที่มีกราฟิกค่อนข้างสูงอย่างเกมนี้เนี่ยความร้อนแน่นอนขึ้นมาแน่นอนเดี๋ยวเรามาดูกันเท่าไหร่นะเมื่อกี้ที่สามสิบสองใช่ไหมด้านหลังตอนนี้น่าจะสักสามสิบอ่าสามสิบหก สามสิบห้าประมาณนี้นะด้านหน้าก็จะอยู่ที่สักสามสิบหกเช่นกันอ่ะเราไปลุยกันต่ออีกสักด่านหนึ่งมาไปลุย อะไรล่ะพี่อะไรล่ะ อือหือคุณผู้ชมดูสิ smooth แบบสุดๆเลยอะสุดๆจริงๆ มันดีมากมันดีมาก มันดีมากคุณผู้ชมดีก็ดี ปีสองพันยี่สิบแล้วนะต้องเปิดใจแล้วนะโลกนี้มันไม่ได้มีแค่ ซี พี ยู เจ้าเดียวแล้วนะคนอื่นเขาก็ตื่นขึ้นมาแล้วเหมือนเป็นยักษ์หลับอะที่ตื่นเพราะว่า MediaTek นี่โอ้โหอยู่มานานมากนะ อืมอืม ชึบ ชึบ อืมกระเด็นไปดิ โอ้ย โอ้โหลื่นมากเลยอ่ะคุณผู้ชม อะไรล่ะอะไรล่ะ อะไรล่ะ ชึบชึบ หลบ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 งงงงหลบเป็นล้อเลี้ยวเลยอือหือ ชึบ ลาก่อนนะ เอาไม่โดนมันหลบได้เหมือนกัน โอเค ก็เป็นอันเรียบร้อยนะคุณผู้ชมสำหรับเกมอย่าง Honkai Impact สาม ก็คงจะได้เห็นแล้วว่ามันดีมากขนาดไหนสำหรับเกมโหดีมากเลยคุณผู้ชม realme หกนี่แบบถูกจริตนะดุดจริงๆ สุดๆไปเลยอ่ะไปเกมมีคนเรียกร้องมาเยอะเหมือนกันว่าพี่ทดสอบ Free Fire ให้หน่อย ปรากฏว่าอ้าวเพิ่งรู้เหมือนกันว่าคนไทยเล่น Free Fire ค่อนข้างเยอะเหมือนกันเดี๋ยวดูไปเล่นให้ดูแล้วกันเนาะไปก็จากการปรับตั้งค่าดูก็ปรับให้มันแบบเป็นสูงสุดหมดเลยเนาะโอเคแล้วก็มี Minimap ไม่เอาหมุนตามดันที่เหนือตลอดโอเคอ่านี่ปรับสุดทุกอย่างเลยนะคุณผู้ชมเท่าที่ดูจะทำได้ต้องบอกตรงก่อนว่าปกตินดุไม่ค่อยเล่น Free Fire เท่าไหร่นะแต่ว่าก็เป็นเกมที่น้องๆเล่นกันเยอะก็ขอกันมาก็จัดให้ตามคำขอเลยเพราะว่า Gaming Test ส่วนใหญ่ก็จะมีแต่น้องๆหรือไม่ก็วัยรุ่นวัยรุ่นหน่อยเล่นเนาะก็เอาใจกันชอบกดใช่ไลค์ก็ไลค์ได้ก็ไลค์ไปนะจ๊ะช่วยกันหน่อยทำมาหากินนะจ๊ะในเท่าที่ดูก็คืออยู่ในเกณฑ์แบบมันก็ smooth นะแต่มันก็แบบยังมีแบบติดๆหน่อยๆอะไรเงี้ยอาจจะไม่ได้แบบขนาดอุ้ยร้อยเปอร์เซ็นต์อะไรเงี้ยแต่ว่าก็โอ้ก็ถือว่าดีมากแล้วนะเพราะว่าตัวละครนี่ก็ดูเหมือนจะละเอียดขึ้นกว่าปกติด้วยแล้วดูไม่เคยมาปรับละเอียดขนาดนี้มาก่อนเลยนะเนี่ยต่อยหน้าต่อยหน้าสารภาพว่าปกติเล่นแต่ พับจี นะอันนี้ก็ Free Fire ก็อาจจะดูงอกงอกง่อยๆไปบ้างนะเล่นเป็นบ้างไม่เป็นบ้างอย่าได้โกรธกันนะดูไม่ใช่เกมเมอร์นะจ๊ะ นี่เกาะสวรรค์อยู่กลางทะเลมีน้ำกับทรายตึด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 นั่นมัน Tattoo Colour นั่นมันเกาะร้างห่างรัก เดี๋ยวเราจะกระโดดลงไปนะ เอาสักแถวๆสุสานนี่แหละจะได้ไปที่ฝังศพของมันใช่เหรอกลัวว่าสุดท้ายจะเป็นของเราเราไม่ว่าพุ่งลงไปหาพื้นที่ลงก่อนคุณผู้ชมนี่แหละมีตึกมีตึกที่ไหนมีตึกที่นั่นมีนดุดทุกคนบอกว่ามันก็ต้องมีทุกคนแหละพี่เอาไป gliding gliding ก็คือเกี่ยวกับการ ร่อนลงไป นะร่อนลงไป โอ้โหลงอย่างนี้ รอดเหรอตายสิ อือหือ อ๋อนี่คือกราฟิกโอเคเลยนะใช้ได้เลย ทึบ เอ้าปีไม่ได้เหรอไม่เหมือน พับจี เหรอพาม มาสอนฉันเล่นทำไมนี่เรียกว่านดุด พับจี ได้แล้วเออใส่เสื้อเกราะก่อน เออ เกมนี้เกมนี้มันก็สนุกนะคือเราเคยเล่นแล้วแหละก็กราฟิกมันก็แบบง่ายๆดีอ่ะอืม เออเออมีคนสักคนไหมโอ้มาสิจะได้ยิงให้กระจุยเลย ทดสอบการยิงก่อนก็สำหรับกราฟิกที่เราลองเล่นดูก็ถือว่าใช้ได้เลยนะการตอบสนองต่างๆเรื่องการควบคุมแล้วก็เหมือนมีคนยิง ทัชสกรีน ไหนไหนไหน อยู่ไหน มันอยู่แถวนั้นปะมั้งนะ ผู้ชมนะดูมองผ่านจอแล้วมันยากนะขออนุญาตนะ เดี๋ยวจะหาว่าเราโชว์ไก่เอาสักทีอ๋อเขาโชว์เขาจิ้มให้ดูแล้วอยู่นั่น อ๋อไม่ใช่นั่นไม่เขตปลอดภัยโอ้ก็เอาจริงเล่นมาสักพักหนึ่งเนี่ยคุณผู้ชมถ้าเกิดกราฟิกหนักๆแบบปรับหนักๆแบบนี้เนี่ยความร้อนก็จะเริ่มทยอยมาแล้วนะแต่ว่าก็ยังเล่นได้ดีอยู่กราฟิกเบาๆไม่เท่าไหร่ถ้ากราฟิกหนักๆปุ๊บเริ่มมีความร้อนขึ้นมา โอ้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  ยิงจากไหนอ่ะอ๋อข้างล่างข้างล่างเดี๋ยวก่อน ตลกมากไหมฮะ ลาไปสิคุณ ก็จะประมาณนี้คุณผู้ชมคือนดุก็พยายามมองไปที่จออาจจะมีเบอร์เบอร์หลุดโฟกัสไปบ้างนะแต่โดยรวมๆใช้ได้คุณผู้ชมความไหลลื่นเนี่ยถือว่าอยู่ในเกณฑ์ค่อนข้างดีมากกับราคาเท่านี้นะเราคงไม่แบบโอ้โหไปเทียบแปดหกห้านะก็จะเวอร์ไปความร้อนเนี่ยหน้าจอที่สามสิบเก้าองศาส่วนด้านหลังน่าจะอยู่ใกล้ๆกันที่สามสิบเก้าองศาสามสิบแปดนะ ก็ความร้อนจะอยู่ประมาณนี้ที่เคยเล่นมาร้อนๆจัดๆก็จะมีสักสี่สิบมันก็จะร้อนมากๆเรามาดูเกมอื่นบ้างคุณผู้ชมเกมใหม่ล่าสุดเลยที่เพิ่งออกมาไม่นานเท่าไหร่เกมนี้ชื่อว่า Neverland นะ Neverland นี่ก็จะเป็นเกมแนวแบบเขาเรียกนะ เอ็ม เอ็ม โอ อาร์ พี จี มั้งถ้าผิดขอโทษด้วยนะคุณผู้ชมนะดุดอายุก็ไม่ได้น้อยละแต่ลืมไปบ้างก็เป็นเกมแนวเก็บเลเวลที่ลองลองเล่นดูก็มีความน่ารักดีแล้วก็จะเป็นแนวคล้ายๆแบบ เกมภาพนะคล้ายๆสมัยก่อนแต่ว่ากราฟิกเนี่ยจะเหมือนสมัยนี้ ก็ให้ความรู้สึกที่ดีน่ารักดีคุณผู้ชมก็เล่นก็โอเคแล้วก็สามารถที่ไปทำ quest ต่างๆได้แล้วก็ตัวภาพก็ยังน่ารักด้วยการ เล่นเนี่ยคือภาพต่างๆที่ได้อย่างที่พูดไปเลยว่า ตอนนี้เรามองว่าตัว MediaTek ตัวนี้ที่เราเล่นกันอยู่ตอนนี้เนี่ยด้วยราคาที่คุณจ่าย เจ็ด แปดพัน เก้าพัน เนี่ย ดีกว่ากลุ่มของ Exynos ที่ราคาเท่ากันหมายถึงว่าถ้าเกิดว่า Exynos ที่อยู่ในกลุ่มราคาประมาณนี้เนี่ยเรายังมั่นใจว่าตัวนี้แรงกว่าแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ดูทรงออกเลยว่าแรงกว่าแต่ว่าเรื่องของความร้อนเนี่ยตัวนี้ก็จะร้อนกว่าอยู่ประมาณสักนิดหน่อยเพราะว่าถ้าเทียบกันแล้วเนี่ยตัวนี้มันแรงกว่า Exynos ซึ่งถามว่าคุ้มไหมอันนี้ก็คือประทับใจมากประทับใจกว่าตอนที่เป็น MediaTek รุ่นเก่าๆนะถ้าเกิดว่าเทียบกับซีรีส์ P เนาะ พี สามสิบห้า พี ยี่สิบห้า ที่แบรนด์อื่นยังพยายามใส่มาอยู่เนี่ยบอกเลยว่ามันแค่พอเล่นได้แต่อันเนี้ยมันไม่ใช่แค่พอเล่นได้มันมันคาดหวังได้เลยด้วยซ้ำว่าเฮ้ยมันดีแน่ๆเพียงแต่ว่าคุณต้องพยายามควบคุมความร้อนมันหน่อยอย่าพยายามไปเล่น กลางแดดอย่าพยายามไปทำให้เครื่องมันร้อนเกินไป เท่านั้นเองถามว่ามันร้อนแล้วเป็นยังไงมันก็ไม่เป็นอะไรนะแต่ว่าเออมันร้อนมากๆนี่ไงเดี๋ยว ซี พี ยู มันก็จะต้อง drop การทำงานลงอยู่แล้วดังนั้นก็ อาจจะต้องฝากเอาไว้นะนิดนึงว่าเวลาเล่นพวกนี้ก็ระมัดระวังในเรื่องของการควบคุมความร้อนนิดนึงก็แล้วกันนะมันไม่ได้ร้อนจัดมากจนแบบอดทนไม่ได้แต่ว่าก็ถามว่ามันเย็นเจี๊ยบไหมก็คงไม่ใช่หรอกเนาะอืมแต่ก็แรงดีนะเห็นไหม ภาพต่างๆก็สวยดีเนาะเราชอบอ่ะมัน smooth ดีไหลลื่นดีรู้สึกว่าให้ความรู้สึกที่ดีในการเล่นเกมค่อนข้างมากนะ อืม โอเคนะเสียงลำโพงก็ดังนะเสียงดังสนั่นไปหมดเลยลำโพง ก็สำหรับใครที่อยากจะเล่นเกมนี้นะก็ไปโหลดได้เกมนี้ชื่อว่า Neverland นะ Neverland ให้มันทำ auto ไปก็ได้แล้วก็ปล่อยมันสู้ก็ได้คุณผู้ชม ทีนี้ ง่ายหรือเล่นเป็น Archer หรือว่านักธนูนะ โอเคเอาไว้เท่านี้แล้วกันสำหรับ Neverland ใครอยากลองโหลดเล่นก็โหลดได้นะ มาถึงเกมมหาชนแล้วกันนะคุณผู้ชมอย่าง พับ จี มาละงานนะดูได้เข้าไปลองเล่นไว้ก่อนหน้านี้เรียบร้อยแล้วตัวนี้สามารถปรับ frame rate ได้ค่อนข้างเยอะเลยทีเดียวเพราะว่าเกมนี้เนี่ยถูกแบรนด์มือถือหลายๆแบรนด์มักจะปรับแต่งมาให้เล่นได้ลื่นที่สุดเท่าที่จะทำได้เพราะถือว่าเป็นเกมมหาชนยอดนิยมนะเกมนี้สามารถเปิด frame rate ได้ระดับแบบว่า Extreme คุณผู้ชม Extreme นะ นะก็อยู่ที่กราฟิกนะคุณผู้ชมนี่ frame rate นะสูงสุดเลย Extreme แล้วก็สมดุลเนี่ยก็จะลดลงมาเหลือ Ultra เอช ดี จะยังอยู่ที่ Ultra นี่ถือว่าแรงมากแล้วนะคุณผู้ชมแรงมากๆแล้วเราส่วนใหญ่มักจะเล่นดีแล้วก็ frame rate แบบสูงสุดเพราะว่าเราต้องการความไหลลื่นมากที่สุดเรามักจะทำอย่างนั้นเกม พับจี เป็นหนึ่งเกมที่ถูกถามเข้ามาเยอะในการทดสอบเกมเพราะว่าเป็นเกมมหาชนเรื่องทัชสกรีนรอบนี้เราว่าทำออกมาได้ค่อนข้างดีเลยเสียงลำโพงดังดีมากๆและตัวเครื่องแรงมากๆนะตอนนี้เครื่องเย็นลงหน่อยละเบาลงหน่อยละเมื่อกี้เกมอย่าง Free Fire พอเราปรับแรงๆปุ๊บเนี่ยมันก็ถือว่าค่อนข้างจะกินทรัพยากรเครื่องพอสมควรเหมือนกันแต่ว่าอันเนี้ยเราปรับ frame rate ไว้เป็น Extreme นะหรือว่าสูงสุดก็จริงแต่ว่า ตัวกราฟิกเราปรับไว้แค่ระดับ ดี ดังนั้นเวลาเราเล่นเนี่ยมันก็จะไหลลื่นแล้วก็ smooth มากอืมบางคนบอกว่าพี่ทำไมไม่ปาระเบิดควันอีกแล้วระเบิดควันอีกแล้วดูไปถามมาแล้วสรุปแล้วไอ้ระเบิดควันเนี่ยก็คือว่าคุณเข้าสนามฝึกซ้อมแล้วก็ปาสิบลูกยี่สิบลูกใช่ไหมคือเรามองว่าเวลาเล่นจริงๆอ่ะมันก็คงไม่มีใครปาแบบนั้นอ่ะอืมหรือแม้การแข่งขันจริงๆก็อาจจะมีนะเราก็ไม่ได้ทดสอบให้ตรงนั้นเพราะเราคิดว่าเราก็ต้องทดสอบเผื่อแบบคนทั่วๆไปด้วยคือแค่ตอนนี้เนี่ยที่เราเล่นอยู่ก็รู้สึกดีมากแล้วก็คืออันเนี้ยมันทดสอบต่อเนื่องมาเป็นชั่วโมงแล้วคือนดุดเล่นมาเป็นชั่วโมงชั่วโมงแล้วนะแบตเตอรี่เนี่ยก็ยังเหลืออยู่พอสมควรนะไม่ได้มาจากเต็มนะไม่ได้มาจากเต็มบอกก่อนเลยว่า ไม่ได้มาจากตอนที่เต็มยังไงเดี๋ยวการกินแบตเตอรี่แบบจริงจังเนี่ยขออนุญาตข้ามไปตอนนดุดรีวิวดีกว่าเนาะเราพยายามทำให้เห็นได้มากที่สุดเท่าที่เราจะทำได้ในทุกส่วนที่เราคิดว่ามันน่าสนใจนะโอ้ยลงอะไรกันเยอะแยะเนาะที่หนึ่งก็มีเนาะ เออกลิ้งออกไปนอกบ้านสวยสวยตรงไหนเล่าตายสิฉัน ปีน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  เอาไงปืนก่อนดิเอ้ยเดี๋ยวอุซี่ละ จะมีคนมาไหมคุณผู้ชมว่ามีคนมาไหม หมอบรอพึบ เข้ามายิง ประตูมาสองด้าน เฮ้ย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  อุซี่ดีกว่า เนี่ยเรามองผ่านจอตายอยู่ข้างหลัง มองไม่เห็นเลยฉันมองผ่านจอฉันมองไม่เห็นจอของกล้องอ่ะคุณผู้ชมซึ่งมันตีดหนึ่งทำไงดีวิ่งหนี วิ่ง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 ไปวิ่งไปเราต้องสู้แบบ เหมือนตาเราไม่ดีเราต้องสู้แบบเหมือนคนตาตาไม่ดี มีใครมาไหม ฮัลโหล แต่นี่ลื่นไหมล่ะคุณผู้ชมดูสิลื่นมากเลยเอ๊ะอะไรนะ เสียงวิ่งมาเสียงเท้าเสียงเท้าเสียงเท้า เสียงเท้า มาแล้ว เฮ้ยโทษเอ้ยมันเห็นเอ้ยโทษฉันเอ้ยตกใจ เอาตกใจเหมือนกัน โอ้ my god จะตกใจลนลน นี่อีกคนนึงอีกคน เรียกว่านดุดอูซี่ดีกว่า อ้าโดนยิงตาย ขอความร่วมมือทีมงานเมื่อกี้อย่า replay คำว่านดุดอูซี่นิดนึงนะฮะ ช่วยไว้หน้ากันนิดนึงด้วยนะ ฝากด้วยแล้วกัน เรียกว่านดุดอูซี่ดีกว่า
เรียกว่านดูดอูซี่ดีกว่า
อ้าโดนยิงตาย อ้าโดนยิงตาย
โดนยิงตาย
โหยิงเขาตายปุ๊บเราตายปั๊บเลย เขินเขิน และนี่คือการทดสอบ Gaming Test ของ realme หก ยังไงก็สรุปได้เลยว่าแรงนะแรงแน่ ส่วนการควบคุมความร้อนในเล่น พับจี ก็ไม่เท่าไหร่นะ ก็คืออุ่นนิดหน่อยเท่านั้นเอง จะมีแค่บางเกมที่เราไปปรับแรงมากๆ แล้วอาจจะมีความร้อนค่อนข้างเยอะหน่อย แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ต้องบอกก่อนว่านดุดเนี่ยทดสอบอยู่ในห้องแอร์นะ เพราะว่านดุดเป็นคนแบบค่อนข้างร้อนอะไรเงี้ย แล้วไฟที่ส่องมาที่ตรงเนี้ยคือถ้าไม่เปิดแอร์นะนดุดน่าจะตายก่อนเครื่องนะ ก็เลยเปิดแอร์ไว้ตลอดก็เลยอาจจะไม่ได้แบบร้อนเหมือนที่คุณอาจจะคาดคิดหรือว่าไปใช้จริงแล้วคุณอาจจะรู้สึกว่าเฮ้ยมันร้อนกว่า แต่โดยรวมๆมาพอมันร้อนปุ๊บเนี่ยสิ่งหนึ่งก็คือมันไม่ค่อยแสดงอาการเท่าไหร่ความแรงก็โอ้โหจัดจ้านมากเลยในราคานี้นะคือเราก็ไม่ได้แบบเวอร์วังขนาดว่าเปรียบเทียบกับเครื่องเป็นหมื่นหมื่นห้าหรอกวันเนี้ย เจ็ดพัน แปดพัน เนี่ย ทำออกมาได้น่าสนใจมากๆ นี่คือ Gaming Test realme หก ยังไงเดี๋ยวใครรอตัวรีวิวเต็มเร็วๆนี้ได้ดูแน่นอนนะจ๊ะ เจอกันใหม่เทปหน้า อย่าลืมไปซื้อกันด้วยล่ะ สวัสดีจ้า บ๊ายบาย